เข้าใจ Airbnb Business Model ในคลิปนี้ ถ้าคุณยังคิดว่า Airbnb คือการที่คุณมีสถานที่ และคุณก็เอาไปลงประกาศ และรอให้คนมาจอง คุณกำลังเข้าใจ Business Model ผิดแล้วนะเพื่อนจำ keyword นี้ไว้นะพวก Airbnb ไม่ใช่แค่ปล่อยที่พัก แต่มันคือการสร้างระบบทำเงิน ที่คุณจะต้องมี สาม อย่างที่ทำงานพร้อมกัน คุณถึงจะอยู่รอด หนึ่ง. สินค้า Product บ้านหรือห้องพักของคุณเนี่ยมันคือสินค้า แต่มันไม่ใช่แค่ว่ามีแค่ที่นอนกับห้องน้ำมันจะต้องตอบโจทย์คนจองอ่ะพูดให้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆ ก็อย่างเช่นทำกิจกรรมได้ไหมเหมาะกับกลุ่มครอบครัวหรือเปล่า ถ่ายรูปได้ไหม มีมุมหน้าถ่ายรูปหรือเปล่า สอง คุณจะต้องทำการตลาดเพิ่มด้วยนะ ถ้าคุณพึ่งแค่ โอ ที เอ Airbnb อย่างเดียวเนี่ยโอ้ชุดยุคนี้น่าจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่า listing ใน Airbnb ตอนเนี้ยถ้าสมมติผมยกตัวอย่างเชียงใหม่เนี่ยมีเป็นหมื่น listing เลยนะ คุณกำลังแข่งกับ หมื่น ที่พักอยู่ ผมกล้าพูดเลยว่าตอนนี้ถ้าคุณเป็นมือใหม่ คุณเข้ามาใหม่ๆ แค่โพสต์ใน Airbnb เนี่ยไม่พอแล้วทำคลิปออกมาสื่อสารกับคนว่าบ้านของคุณเนี่ยมันน่าสนใจตรงไหน และมันแตกต่างกับที่พักของคนอื่นอย่างไร ไม่งั้นที่พักของเราก็จะเป็นอีก หมื่น ห้องที่ไม่น่าจดจำและ สาม การจัดการ Operator นี่แหละที่มันโหดที่สุด เพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่การตอบแชททำความสะอาด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าบริหารจัดการรีวิว คุณก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่งานทำแบบชิวๆขำๆแต่มันคือธุรกิจบริการแบบเต็มตัว Airbnb ที่มันทำเงินได้จริง มันไม่ได้เริ่มจากการที่แต่งบ้านให้มันดูสวยหรือดูรวย แต่มันมาจากคนที่เข้าใจว่าเขากำลังทำธุรกิจแบบไหนอยู่ save คลิปนี้ไว้ก่อนเถอะจะได้ไม่เผลอไปทุ่มเงินก้อนไปกับ business model ที่เรายังไม่เข้าใจ